เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นการตรวจสอบสารอาหารนะครับ ดูว่าอาหารที่เตรียมมาเนี่ยมีสารอาหารประเภทอะไรบ้างนะครับ ไปดูวิดีโอพร้อมกันครับ
การทดลองเรื่องการตรวจสอบสารอาหารตอนที่ 2 การตรวจสอบสารอาหารในอาหารต่างๆ อุปกรณ์การทดลอง หลอดทดลองขนาดกลาง 15 หลอด น้ำข้าวสุก น้ำนมถั่วเหลืองรสหวาน น้ำเนย น้ำถั่วลิสงดิบ น้ำเนื้อดิบ น้ำ สารละลายไอโอดีน 1% หลอดหยดสาร สารละลายเบเนดิกต์ สารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ กระดาษ บีกเกอร์ ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ วิธีการทดลอง นำอาหารประเภทต่างๆ มาตรวจสอบแป้ง น้ำตาล โปรตีน และไขมันดังนี้ นำน้ำข้าวสุกมาใส่ในหลอดทดลอง 3 หลอด หลอดละ 3 ลูกบาศก์เซนติเมตร หลอดที่ 1 หยดสารละลายไอโอดีน สังเกตและบันทึกผล หลอดที่ 2 หยดสารละลายเบเนดิกต์และให้ความร้อน สังเกตและบันทึกผล หลอดที่ 3 หยดสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สังเกตและบันทึกผล นำน้ำข้าวสุกมาเกลี่ยให้กระจายบนกระดาษ สังเกตและบันทึกผล น้ำนมถั่วเหลืองรสหวาน น้ำเนย น้ำถั่วลิสงดิบ น้ำเนื้อดิบ ผลการทดลอง น้ำข้าวสุก เติมสารละลายไอโอดีน สีน้ำเงินอมม่วง เติมสารละลายเมเดดิกและให้ความร้อน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สีชมพูอ่อน เกลี่ยลงบนกระดาษ ปรากฏเป็นรอย ไม่โปร่งแสง น้ำนมถั่วเหลือง เติมสารละลายไอโอดีน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายเมเดดิกและให้ความร้อน สีเหลือง เติมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สีม่วง เกลี่ยลงบนกระดาษ ปรากฏเป็นรอย ไม่โปร่งแสง น้ำเนย เติมสารละลายไอโอดีน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายเมเดดิกและให้ความร้อน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ไม่เปลี่ยนแปลง เกลี่ยลงบนกระดาษ ปรากฏเป็นรอย โปร่งแสง น้ำถั่วลิสงดิบ เติมสารละลายไอโอดีน สีม่วง เติมสารละลายเมเดดิกและให้ความร้อน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สีม่วง เกลี่ยลงบนกระดาษ ปรากฏเป็นรอย ไม่โปร่งแสง น้ำเนื้อดิบ เติมสารละลายไอโอดีน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายเมเดดิกและให้ความร้อน ไม่เปลี่ยนแปลง เติมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สีม่วง เกลี่ยลงบนกระดาษ ปรากฏเป็นรอย ไม่โปร่งแสง สรุปผลการทดลอง อาหารส่วนใหญ่มักประกอบด้วยสารอาหารมากกว่าหนึ่งอย่าง เช่น ข้าวสุก ประกอบด้วยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งได้แก่แป้ง และสารอาหารประเภทโปรตีน นมถั่วเหลือง ประกอบด้วยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งได้แก่น้ำตาล และสารอาหารประเภทโปรตีน ถั่วลิสงดิบ ประกอบด้วยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ได้แก่แป้ง และสารอาหารประเภทโปรตีน เป็นต้น
จากวิดีโอนักเรียนจะเห็นว่า อาหารแต่ละชนิดเนี่ย จะมีสารอาหารประกอบเยอะแยะมากมายไม่ได้หมายความว่าอาหารชนิดนี้ จะมีเพียงแค่สารอาหารชนิดเดียว นะครับ ครูยกตัวอย่างถ้านักเรียนดูจากตารางของครูนะครับ ข้าวสุก ถ้าเขาใช้สารละลายไอโอดีนทดสอบ ปรากฏว่าสารละลายไอโอดีนเป็นสีน้ำตาลถูกไหมครับพอหยดลงไปในข้าวสุกปุ๊บปรากฏว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอมม่วง แสดงว่าข้าวสุก นะครับมีแป้งเป็นส่วนประกอบเพราะสารละลายไอโอดีนไว้ทดสอบแป้ง ถูกไหมครับ ต่อไปครับ เอาสารละลายเบเนดิกทดสอบสารละลายเบเนดิกนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าใช้ทดสอบน้ำตาลปรากฏว่า หยดลงไปในข้าวสุกปรากฏว่าไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่าไม่พบน้ำตาล นะครับ ต่อไปใช้สารละลายไบยูเลตทดสอบลงไปใน ข้าวสุก ปรากฏว่าเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน สารละลายไบยูเลตนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าเป็นสีออกเป็นสีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนแสดงว่าในข้าวสุก มีโปรตีน นะครับ ตัวอย่างอีกหนึ่งอันคือถั่วลิสงดิบ ถั่วลิสงดิบทดสอบโดยใช้สารละลายไอโอดีนปรากฏว่าเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีม่วง นะครับแสดงว่าถั่วลิสงดิบมีแป้ง นะครับ สารละลายเบเนดิกทดสอบกับ ถั่วลิสงดิบ ปรากฏว่าเบเนดิกไม่เปลี่ยนแปลงแสดงว่าถั่วลิสงดิบไม่มีน้ำตาล สารละลายไบยูเลตนะครับทดสอบกับถั่วลิสงดิบปรากฏว่าจะเปลี่ยนสีไบยูเลตจากสีฟ้าเป็นสีม่วงแสดงว่าถั่วลิสงดิบมีโปรตีนอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบหาสารอาหาร เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับสารอาหารบางประเภทในอาหาร สามารถตรวจสอบได้โดยวิธีการตรวจสอบอย่างง่ายและอาหารบางชนิดจะมีสารอาหารหลายประเภทเป็นส่วนประกอบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเนื้อหาเรื่องการตรวจสอบสารอาหารก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ